ข้อมูลอุบัติการณ์ของโรคธาลัสซีเมียในประเทศไทย กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เผยคนไทยเป็นพาหะธาลัสซีเมียร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ในประเทศไทยมีผู้ป่วยร้อยละหนึ่งหรือประมาณ หกแสน คน โรคโลหิตจางที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงผิดปกติ สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรม ผู้ป่วยบางรายมีอาการรุนแรงมากจนเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือภายหลังคลอด และอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคธาลัสซีเมียมีมากเพิ่มขึ้นทุกปี ฉะนั้นผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียจึงจำเป็นต้องดูแลสุขภาพให้ถูกวิธี วันนี้รายการเคล็ดไม่ลับสุขภาพดีกับ GPO จะมาแนะนำ แปด วิธีการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ป่วยธาลัสซีเมีย หนึ่ง กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เริ่มจากอาหารควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ แนะนำผู้ป่วยให้รับประทานอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่ เพื่อให้ได้รับสารอาหารได้ครบถ้วน สอง อาหารที่ควรเลือกรับประทาน อาหารที่ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียควรเลือกคือ อาหารจำพวกโปรตีนสูง เช่น เนื้อปลาทะเล เนื้อไก่ ไข่ทั้งฟอง นม และอาหารที่มีโฟเลตสูง เช่น ผักสลัดใบเขียว ตำลึง ดอกกุ้ยช่าย หน่อไม้ฝรั่ง อาหารที่มีโฟเลตสูงเหล่านี้จะถูกนำไปสร้างเม็ดเลือดแดง สาม อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง สำหรับผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของโรคมากและปานกลาง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู กุ้ง หอยชนิดต่างๆ เช่น หอยนางรม เครื่องในสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากเลือด รวมไปถึงพืชผักบางชนิด เช่น ใบแมงลัก เห็ดฟาง สาหร่าย เมล็ดฟักทอง งาดำ งาขาว หัวมันเทศ หัวเผือก ดาร์กช็อกโกแลต รวมไปถึงหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปทุกชนิด เช่น ไส้กรอก ลูกชิ้น หมูไก่ยอ และควรลด ละ เลิก การดื่มสุราของมึนเมาทุกชนิด สี่ นมและผลิตภัณฑ์จากนม คนไข้โรคธาลัสซีเมีย กระดูกจะเปราะและแตกหักง่าย ผู้ป่วยควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ สองถึงสี่ แก้ว เพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน และควรเลือกนมสด นมพาสเจอร์ไรซ์ หรือนมสเตอริไลซ์ แนะนำให้เป็นนมรสจืด หากเป็นนมรสหวาน แนะนำให้บริโภคแต่น้อย ห้า ยาและอาหารเสริม คนไข้ควรรับประทานวิตามินโฟเลตเพื่อจะช่วยเสริมสร้างการผลิตเม็ดเลือดแดง คนไข้ที่มีภาวะเหล็กเกิน และมีความจำเป็นต้องใช้ยาขับธาตุเหล็กตามการวินิจฉัยของแพทย์ ที่ผ่านมา องค์การเภสัชกรรมได้ทุ่มเท ค้นคว้าวิจัย และพัฒนายาขับธาตุเหล็ก โดยเป็นชนิดรับประทาน ซึ่งสะดวกในการใช้มากกว่ายาฉีดเข้าใต้ผิวหนัง และมีรายการยาขับธาตุเหล็กรายการหนึ่ง ที่องค์การเภสัชกรรม ผลิตยาสำเร็จรูปจากวัตถุดิบที่สังเคราะห์ได้เอง ทำให้ได้ยาราคาถูกลง คนไข้สามารถเข้าถึงยาได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนไข้ที่มีภาวะธาตุเหล็กเกิน ที่ต้องพึงระวังที่สุดสำหรับผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย คือไม่ควรซื้อยาหรืออาหารเสริมมารับประทานเอง ควรรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร เพราะยาและอาหารเสริมบางตัวอาจมีธาตุเหล็กอยู่ ซึ่งจะทำให้อาการของโรคแย่ลง หก การออกกำลังกาย ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียสามารถออกกำลังกายได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าให้เหนื่อยจนเกินไป และควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่เป็นการต่อสู้ การปะทะ เพราะกระดูกผู้ป่วยเปราะและหักได้ง่าย ควรเลือกชนิดกีฬาที่เหมาะสม เช่น ว่ายน้ำ แบดมินตัน ปิงปอง เจ็ด การฉีดวัคซีน สำหรับการฉีดวัคซีน และเสริมภูมิคุ้มกันโรคของผู้ป่วยธาลัสซีเมีย สามารถได้รับการฉีดวัคซีน และเสริมภูมิคุ้มกันโรค เช่นเดียวกับคนทั่วไป วัคซีนทางเลือกอื่น ๆ ที่ควรพิจารณาฉีดให้ผู้ป่วยธาลัสซีเมีย ถ้าสามารถฉีดได้ เช่น วัคซีนไวรัสตับอักเสบ เอ ไข้หวัดใหญ่ วัคซีนฮิป วัคซีน ไอ พี ดี แปด อาการไม่พึงประสงค์ สำหรับผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมีย เมื่อมีไข้สูง ตัวซีดมาก ตาเหลือง อ่อนเพลีย หรือปัสสาวะแล้วมีสีน้ำล้างเลือด ควรรีบมาพบแพทย์โดยทันที ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมีย ควรปฏิบัติตามคำแนะนำและแผนการรักษาของแพทย์อย่างเคร่งครัด และควรใช้ชีวิตให้ถูกสุขลักษณะ ดูแลสุขภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีและยืนยาว